สวัสดี สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่องเพื่อนเลยนะครับส่วนฝั่งนู้นคือเพื่อนผมนะครับที่ทำงานร่วมกันแต่ว่าครั้งนี้ เรามาเล่นด้วยกันครับ และภารกิจของเราคืออยู่ให้ได้มากกว่าห้าสิบวัน แต่เขาเป็นคนตั้งเป้าหมายครับผมไม่ได้ตั้งนะครับ และตอนนี้พวกเราก็หาคนมาตั้งฝั่งนู้นเขาก็อัดคลิปครับผมก็อัดคลิปเหมือนกันครับ ตามภาษาของผมครับ พิมพ์เขาพิมพ์ภาษาเอเลี่ยนครับทุกคน พิมพ์ภาษาเอเลี่ยนเพื่อนผมพิมพ์ภาษาเอเลี่ยนนะ เพื่อนผมมันพิมพ์ภาษาเอเลี่ยนครับ มาจากช่องอะไรครับทุกคน เฟิร์สครับ เฟิร์สครับ เฟิร์สครับมาจากช่องอะไรเฟิร์สครับ และ คุณก็มาจากช่องอะไร คุณ ก็ มาจาก ช่อง อะไร คุณก็มาจากช่องอะไร คุณก็มาจากช่องอะไรนะช่องอะไรนะ ทุกคน ช่วยลุ้นหน่อยผมรู้แล้วแต่ผมจะให้ทุกคนลุ้นนะครับ มันคือช่องอะไร ช่องอะไร ทำไมเงียบอย่างเงี้ย เพื่อนผมอยู่นิ่งนี่ ถูกต้องครับ เย้ นี่แหละครับถูกต้องแล้ว นี่คือช่องเพื่อนผมนะครับ แล้วมาตอนนี้ ก็ยังไม่เช้า ในนี้ก็เรามาตัดไม้ต่อนะครับ เพื่อนผมเขาชอบตัดไม้ไม่รู้เป็นไรครับ แล้วก็แบบถ้าเขาจะตัดเขาก็ตัดด้วย ผมเป็นคนแบบ รักเพื่อนไงรักเพื่อน ใช่รักเพื่อน ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่สามร้อย เฮ้ยอ่าน ผมมีเพื่อนอยู่สาม สามร้อยกว่านะครับ เดี๋ยวจะเสียโอกาสไปนะถ้าไม่แอดเพื่อนมาเนี่ยโอกาส เสียโอกาสได้นะ โอกาสที่จะเล่นกับผมเนี่ยเสียโอกาสได้นะ บอกเลย เสียโอกาสได้ง่ายๆเลย ผมชื่อสองสองหนึ่งเก้าวีศูนย์เก้าเจ็ดครับ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็เชิญแอดมาครับ ผมก็แบบ ผมก็อยากเป็นคนดังมั่งไงไม่ใช่ อยากเป็นคนดังในสายตาคนอื่นมั่ง ผมขี้เกียจที่จะแบบ เป็นแค่คนดูกดติดกดติดตาม ผมอยากเป็นคนดังมั่งเออใช่ แบบเป็นคนปกติก็เป็นคนปกติก็ผมไม่ค่อยชอบผมอยากแบบทำ YouTube หารายได้พ่อแม่ บอกให้เลย ผมทำแบบนี้มา รวมๆไม่รู้ว่า สามปีหรือไม่ก็สองครับ นานมากเลยครับ ผมก็พยายาม พยายามเต็มที่ครับ ก็ผมทำอะไรไม่ปรึกษากันเลยหรอ มันไม่ปรึกษากันเลยอ่ะได้ ได้ ได้เลย ผมยื้อตายแล้ว ผมหิวจะตายแล้วเนี่ย ใช่จริงดิ นี่ไงครับเดี๋ยวมาเป็นต่อ เป็นเจมากันครับ เรามาช่วยเด็กคนแรกกันเลยไหมครับ ทุกคนคิดว่า ช่วยเลยแล้วกัน ขี้เกียจพูดเยอะหลายครั้ง นี่ครับ ปัญหา มันเริ่มอีกแล้วครับทุกคน คำว่าค้างทุกคนน่าจะรู้จักกันดี หลายคนน่าจะเจอบ่อยกับคำว่าค้าง เล่นหนึ่ง ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เราอีกแล้วทุกคน ค้างกันเลย ลงมาเลยดีกว่าเนี่ย ผมบอกว่าไม่ให้ว่าใครว่าผมกาก ไม่สนครับ No I don't care No I don't care ครับ มากันต่อเลยคือ มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย มันต้องโชว์เทพหน่อยละป้า ขี้เกียจ เดี๋ยวไหม ขี้เกียจ <laughs> นี่ เพื่อนผมคนนี้คนเมื่อกี้ที่วิ่งเลยอ่ะเขามีหลายบัญชีครับเขามีบัญชีหลักบัญชีรองนู่นนี่นั่นหมดครับ ไว้เขามีก็พอกับ สเต็ปของเราอย่างเงี้ยเขามี ปกติเขาไม่ค่อยลงครับคลิป ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเริ่มนะครับ เริ่มบ้าครับ เลยนะครับเรา งงอ่ะที่งงอ่ะสิ งงเป็นไก่ตาแตกอะสิ กินแล้วเบ็ดเพิ่มเลยงงเป็นไก่ตาแตกเลยตอนนี้เพื่อน งงเป็นไก่ตาแตกเลย แล้วนี่อะไรอ่ะโอ้ โห ยังไงตัวได้ สวัสดีกวาง ไอ้กวางที่ไม่เจ็บ กวางน้อยกวางนะ กวางนะกวางน้อย กวาง เป็นต่อครับ มันเป็นหิมะฮะ ผมแบบขี้เกียจ ไม่ค่อยอยากลงคลิปเพราะขี้เกียจอะขี้เกียจรู้จักคำว่าขี้เกียจไหมครับ นั่นครับผมก็ขี้เกียจ แบบขี้เกียจของขี้เกียจของขี้เกียจมากที่สุด อย่าอย่าชีชาชีชาชี หวานดีเหรอ ก็เอามา เอามา เอามา เอามาให้หมด ยกเว้นไอ้อ่ะเอาเกียด ขี้เกียจ ได้ประโยชน์ เอามาก็เอามาเล่นอย่างเดียว ไม่น่าได้ใช้ เราต้องเอาของเอาแต่ของที่ ใช้ประโยชน์ได้จริงไอ้ม้าเนี่ยมันเปลืองพื้นที่โอ้แมว เปลืองพื้นที่กันถึงมันจะมีประโยชน์ก็ แต่เปลืองพื้นที่ เนี่ยมันแบบชิ้นเดียวได้ได้ หลายอย่างอ่ะเนี่ยได้ กระต่ายก็เอาไปแลกเท้ากระต่ายได้ เฮ้ยถ้าได้เท้ากระต่ายก็เอาไปแลกของได้เอออย่างเงี้ยถึงจะคุ้มแถมได้เนื้อด้วย ถ้ามันสร้างอะไรไม่หยุดนะ ผมอะไรเลยบ้าละ ผมยังไม่ได้สร้างอะไรสักชิ้นเลย มันสร้างไม่หยุด อย่างกับไม่เคยสร้าง ผมว่าไหนๆมันก็สร้างไม่หยุดผมขอสร้างไม่หยุดมากเลย เดี๋ยวผมจะไป พยายามหาเหล็กแล้วตั้งชั้นวางของเอากั้นล้อมไว้ ถึงมันจะไม่ใช่ตัวผมก็ตาม ปกติผมจะไม่ค่อยเอาชั้นวางของมาตั้งล้อมไว้เพราะ ผมมองว่ามันไม่ปลอดภัยอะทุกคน จริงไหมทุกคนว่าไหม ถ้าว่าเนี่ย กดติดตาม ใช่กดติดตาม ขอแค่กดติดตามผมก็มีกำลังใจขึ้นแล้วทุกคนในการทำคลิปต่อๆไปนะ ตามเท่านั้น เอา เอาเก้าอี้หายไปไหน ทุกคนเก้าอี้ล่องหนเหรอ หรือว่าเขาออกไปแล้ว ไม่ใช่ไหม น่าจะออกไปแล้วโอ้ยข้ามแพ้ แต่เราจะไม่ช่วยกวาง ใครที่อยากรู้ว่า ช่วยกวางแล้วมัน ช่วยกวางยังไงก็ต้องใช่ดิการต่อสู้ของกวางเออการต่อสู้ของกวางเป็นไงก็ ไปดูได้เลยผมลงไว้แล้ว ถ้าดู คนที่ดูแล้วก็ อืม ก็ น่าจะรู้แล้วครับ โอเค ผมขอขอบคุณคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมโคตรดีใจเลยครับถ้ามีคนดูมาถึงตอนนี้ ปกตินะครับ คือส่วนใหญ่จะมีแต่คนดู คนกดไลค์เนี่ยน้อยมากแทบไม่มีเลยยังพูดได้ ผมก็ไม่ใช่คนดังอะไรขนาดนั้น ผมก็ เป็นคนที่แบบมีจิตใจมีหัวใจดี มีความคิดโต ก็อยากได้ ตาม ผมก็อยากได้บ้างตาม ใช่ครับ เดี๋ยวเพื่อนด่า เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวเพื่อนผมปิดเปิดบัญชี ไม่รู้ว่ามันจะลงในช่องไหนทุกคน มันจะลงในช่องไหน บัญชี บัญชีหลักบัญชีรองผมยังไม่รู้เลย ไม่รู้เดี๋ยวมันจะลงในช่องไหน แต่ก็แบบทุกคนก็ช่วย support มันหน่อย แล้วก็อย่า support แต่มันนะ support ผมด้วย ผมก็อยากเหมือนกัน ผมก็อยากเหมือนกันนะทุกคน support ผมด้วย อย่า support เพื่อนผมนะ ถ้าผมรู้นะว่า support เพื่อน ผมฆ่าให้ตายเลย ผมฆ่าทุกคนแน่ถ้าทุกคน support เพื่อนผม อันนี้มันไม่ใช่เทคนิคของผมด้วยซ้ำ ที่ผมเอา ชั้นวางออกมาตั้งก็เพียงพลาดเหตุ คือผมทำภารกิจอยู่ด้วย ผมก็เลยแบบใช้เหล็กน้อยสุด แถมเป็นประโยชน์ได้อยู่นิดนึงนิดนึง แต่เขาไม่ชอบ ส่วนเราหมดก็ว้าว ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ เหล็กไม่น่าพอ ผมไม่ช่วยกวาง สุดท้ายพอพ้นห้าสิบไปเขาก็ วางมันก็เอามาโจมตีเราอยู่ดี จริงแม่จริงแม่ เผื่อใครไม่รู้นะ เผื่อใครไม่รู้ ฝากกดติดตามช่องน้องเพื่อนผมด้วยนะคะ คนดูต้นคลิปก็น่าจะรู้คนที่ดูต้นคลิปนะ ส่วนใครที่ข้ามมาดูเนี่ยผมเสียใจมากเลยนะ ทุกคนอย่าข้ามนะผมไม่ชอบ ห้ามข้ามเด็ดขาดและ กระทืบไลค์หน่อย และกระทืบกด ที่ปุ่มกดติดตามหน่อย อืมเจอสิ่งนี้สินะ อย่าลืมด้วยนะกระทืบปุ่มกดติดตาม ถ้าทุกคนไม่กระทืบผมขอให้ทุกคนไม่ได้อาชีพไซบอร์กเนาะ ฮิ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  ใครไม่กดไลค์กดติดตามขอให้ไม่มีโอกาสได้อาชีพไซบอร์กนะ อย่าลืมด้วยล่ะ กดติดตาม กระทืบปุ่มกดติดตามนะทุกคน นี่คำสั่งของผมนะทุกคน ทุกคนต้องกระทืบปุ่มกดติดตามซะ กระทืบปุ่มปุ่มกดติดตามอ่ะ นี่คำสั่งของผมนะทุกคน เออครับ ถ้าพวกคุณไม่ทำ พวกคุณจะต้องเสียใจ ที่ไม่ทำ ไอ้ฮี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  เฮ้ยโดนบุกเหรอ ป้องกันได้อยู่มั้ง มั้งนะผมว่าผมขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ดีกว่า นี่ไงต้นไม้นี่ต้นไม้ที่ใช่ เราเอาของมาเก็บเอง ของใช้ของเหลือไม่ต้อง ข้ามไป ข้ามไป กวางน้อยกวางจ๋า อนาคตเราจะมาช่วยแก แต่ไม่ใช่วันนี้ ทับทิวจ้าทับทิวจ้า โอ้เทลิซ่าล้มมัน ผมยังผมเลยยังชอบเลย ต้องหาหมอได้ตรงไหนในห้องดูด้วย อ่า ทุกคน เห็นไหมไม่ลด เป็นไงค้างจ้ะ พลังแห่งความค้าง เป็นไงทุกคนพลังแห่งความค้างมันอยู่ที่ผมคนเดียวอะ ค้างก็เลยแบบตั้งได้รัวๆเลยทุกคน เฮ้ย เกียร์ตั้งรัวๆเลย ค้างแล้ว